เพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุขคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทุกท่านเด้อจ้ะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะรับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้ะเมื่อคืนฝนตกมานิดนึงนะคะเพื่อนๆแล้วก็ มื้อนี้มีแสงแดดตอนบ่ายๆเนาะจ้ะก็เลยฝ่าวปั่นจักรยานเนาะค่ะไม้เดิมนะคะ กลับมาซองเบิง เห็ด มันปูเนาะจ้ะที่ Nam เก็บไปนะคะ ว่ามื้อนี้สิได้บ่เนาะจ้ะเดี๋ยว Nam จะเอากล่องลังให้เบิงเด้อจ้ะเพื่อนๆหมานบ่หมานอย่าว่ากันเด้อจ้ะ บรรยากาศเนาะจ้ะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้จ้ะ เห็ดมันปู อยู่เยอรมนีแถว Nam อยู่นี่จ้ะ ออกมาบ่ค่อยหลายเด้อจ้ะ เห็ดน่ะบางครั้งเพิ่นออกโอ้พุ่นจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นออกมานี่ แน่มาพ่อใดอันนี้อยู่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ ก่อนเด้อจ้ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดอกอ่อนๆอยู่จ้ะ ตุมุตุมิจ้ะ นี่ค่ะ มันก็แม่นจ้ะเพื่อนๆบางพื้นที่นี่จะออกหลายแห้งด้วยจ้ะเพื่อนๆออกจนเขาเจ้าเก็บ ไปขายเนาะจ้ะ แต่ว่าหมองแถว Nam อยู่นี่จ้ะ ตั้งแต่ Nam มาอยู่ Nam จะบ่ค่อยเห็นนะคะเห็นกะสิประมาณตีเพื่อนๆเห็นนี่ละจ้ะ สามดอก ดอกเพิ่นน้อยๆอยู่จ้ะ เก็บไปตื้มกันจ้ะ ดอกน้อยๆแต่ว่ารสชาติอร่อยนะคะ เก็บไปทุกครั้ง ถ้ามันหลาย Nam ก็ได้เฮ็ดกินจ้ะถ้าบ่หลาย Nam ก็จะไปให้แต่ย่าแล้วเฮ็ดกินจ้ะผู้เฒ่า อันนี้เป็น ห้อย แซกเกอร์เนาะจ้ะเพื่อนๆเพิ่นกิน ตัดขาออกแล้วก็ ล้างดีๆก็กินได้จ้ะ มันหายากจ้ะ ดอกที่น้ำเหลือไว้แล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆนี่ เพิ่นกำลังโผล่ออกมา ดอกน้อยๆที่มื้อนั้นน้ำบ่ได้เก็บไปนะคะ ปิดกบเอาไว้ แห้งแต่ยานเขาเจ้ามาพ้อไปก่อนจ้ะ มันหายากจ้ะแถวเมืองที่น้ำอยู่นี่บ่ค่อยสิพ้อนะคะ บางพื้นที่เขาเก็บจนหล่นตะกร้าจ้ะ จนเขาเจ้า อันนี้ก็หน่อยจ้ะ น่ารักอะปล่อยเพิ่นไหวไปจ้ะ ถ้าบ่ได้มากอะ ปล่อยเพิ่นเสือเป็นเสือต่อไปจ้ะ ดอกเพิ่นน้อยแล้วก็ต้องค่อยๆนำจ้ะเพื่อนๆ บ่สั่นกะมุ่นเอี้ยะนะ หักละจ้ะ เดี๋ยวแนมหาอีกก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆ ว่าสิพอได้ แรงหนึ่งบ่เนาะจ้ะ เพื่อนแดดออกมานิดนึงนะคะ แต่กะฟ้าว มาอีกป่าหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ ปั่นจักรยานจอดไว้ พู้นค่ะไกลๆพู้น ย่างเข้ามาเนาะจ้ะ มาส่องเบิ่งนี่นี่นะคะ ที่น้ำเคยเก็บเห็ดปวกปีนั้น อุ้ย ขอโทษด้วยจ้ะ เห็ด อุ้ย เห็ดเผิ้งจ้ะ เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ อ๋อ น่าจะเป็น บ่แม่นเห็ดเผิ้งหรอกจ้ะเพื่อนๆ น่าจะเป็นเห็ดไข่ค่ะ ก่อนจะไปเก็บ ก่อนจะ เอาไปรับประทานกะศึกษาเบิ่งดีๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ โดยความฮักและความห่วงใยเด้อจ้ะ ขอโทษเด้อ แคะเบิ่งเลยจ้ะ แม่นอยู่จ้ะ เห็ดไข่จ้ะ โดยส่วนตัวเรา น้ำยังบ่ทันเคยเก็บกินนะคะ น้ำถึง ฮู้อยู่จ้ะว่าเป็นเห็ดไข่ว่า กินได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว น้ำยังบ่ทัน เก็บไปรับประทานจ้ะเพื่อนๆ กะปล่อยไว้เป็นเชื้อเป็นเชื้อไปจ้ะ นี่จ้ะ ดอกน้อยแห้งจ้ะเพื่อนๆแล้วก็เกิดมาบางดอกอะโดนถาดนะคะ ตัวถาดแคะไปเนาะค่ะ น้ำเก็บด้วยน้ำจะไปร่วมกันแล้วก็จิตัดขาด้วยจ้ะ ไปหอดบานมันจังงัน ไปเล่มตัดอีกเทื่อนึงจ้ะ ดอกน้อยหน่อยจ้ะ